ร้อยเรื่องน่ารู้กับ เอฟ เอ็ม ร้อย รู้เท่าทัน พิษภัยเหล้า พนัน บุหรี่ไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆจากรายงานสุขภาพฉบับล่าสุดของสำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาเล่าให้ฟังค่ะ คือมันมีภาพที่น่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งเมื่อพฤติกรรมสุขภาพที่สำคัญสองอย่างของคนไทย มันกำลังเดินไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามเลยค่ะ เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ คือถ้าเราอยากจะเข้าใจภาพรวมด้านสุขภาพของคนไทยตอนนี้นะคะเราต้องมาดูเรื่องราวของสองเทรนด์นี้ก่อนเลย ว่ามันแตกต่างกันแบบสุดขั้วจริงๆ ด้านหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งกลับเป็นเรื่องที่น่ากังวลขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละค่ะคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกัน มันเป็นภาพที่ขัดกันสุดๆเลยนะคะ ในขณะที่ความพยายามด้านสาธารณสุขที่ทำกันมาหลายปีมันได้ผลดีมากเลยทำให้อัตราการสูบบุหรี่ลดลงมาตลอดแต่อีกฝั่งหนึ่งเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์กลับพุ่งสูงขึ้น สวนทางกันซะอย่างนั้น คำถามสำคัญเลยก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาค่อยๆแกะรอยหาคำตอบกันค่ะ โดยจะอิงจากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติที่มีการสำรวจปีล่าสุดนะคะ เอาละค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลย มาดูฝั่งที่ประสบความสำเร็จกันก่อน นั่นก็คือสถานการณ์การสูบบุหรี่ในบ้านเราค่ะ ดูข้อมูลตรงนี้สิคะจะเห็นภาพชัดเจนมากๆเลยว่าตลอดช่วงเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนคนสูบบุหรี่ในไทยก็ลดลงมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นผลมาจากนโยบายต่างๆที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนั่นแหละค่ะ และนี่คือตัวเลขล่าสุดนะคะ ปัจจุบันคนไทยที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย มีคนสูบบุหรี่อยู่ เก้าล้านแปดแสนคน เกือบๆ สิบ ล้านคนเลยนะคะถ้าให้เห็นภาพง่ายขึ้น ตัวเลข เก้าล้านแปดแสน คนเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเราสุ่มผู้ใหญ่มา หก คน ก็จะมี หนึ่ง คนค่ะที่เป็นคนสูบบุหรี่ ทีนี้คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือแล้วจำนวนเกือบ สิบ ล้านคนที่ยังสูบอยู่เนี่ย เขาเป็นใครกันบ้าง เราลองไปดูข้อมูลลึกๆกันดีกว่าค่ะ พอมาดูข้อมูลแยกตามเพศแล้วเห็นชัดเลยค่ะว่ามันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย อัตราการสูบในผู้ชายเนี่ยสูงถึง สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้หญิงอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ คือต่างกันมากกว่า สามสิบ เท่า ซึ่งอันนี้เป็นข้อค้นพบที่โดดเด่นมากๆในรายงานเลยนะคะ มันอาจจะสะท้อนค่านิยมบางอย่างในสังคมเราได้เหมือนกัน ข้อมูลตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ มันชี้ให้เห็นเลยว่าระดับการศึกษากับการสูบบุหรี่เนี่ยมันสัมพันธ์กันชัดเจนมากๆเลย เพราะว่าเกือบครึ่งหนึ่งของผู้สูบบุหรี่ทั้งหมดหรือ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ คือกลุ่มคนที่มีการศึกษาระดับประถมหรือต่ำกว่านั้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ รายงานยังบอกอีกว่ากลุ่มที่สูบหนักที่สุดเนี่ยคือกลุ่มวัยทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี และที่น่ากังวลก็คืออายุเฉลี่ยที่คนส่วนใหญ่เริ่มสูบบุหรี่ครั้งแรกอยู่ที่ สิบแปด ปีกว่าๆเองค่ะ คือยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย ส่วนบุหรี่ที่นิยมที่สุดก็ยังคงเป็นบุหรี่ซองที่หาซื้อง่ายทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ เอาละค่ะ นั่นคือเรื่องของการสูบบุหรี่ที่ดูเหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่เรื่องราวอีกด้านหนึ่งค่ะ ซึ่งภาพมันตรงกันข้ามเลย เรามาดูเรื่องของการดื่มสุรากันบ้าง กราฟนี้เนี่ยเป็นแนวโน้มที่น่าเป็นห่วงเลยค่ะ จะเห็นว่าหลังจากที่ตัวเลขมันเคยลดลงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แต่พอมาถึงปัจจุบันจำนวนคนดื่มกลับเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และนี่คือตัวเลขปัจจุบันค่ะ ยี่สิบจุดเก้า ล้านคน ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันมากกว่าจำนวนคนสูบบุหรี่เกินสองเท่าไปอีกนะคะ แปลว่าอะไร ก็แปลว่าพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันแพร่หลายกว่าการสูบบุหรี่เยอะมากเลยค่ะ คือตอนนี้ถ้าเรามองไปที่กลุ่มผู้ใหญ่สามคน จะมีมากกว่าหนึ่งคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ แล้วอะไรล่ะที่มันอยู่เบื้องหลังเทรนด์ที่มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้ ข้อมูลในรายงานบอกอะไรเราเกี่ยวกับนักดื่มกลุ่มใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง เราไปดูกันค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่าเครื่องดื่มที่ครองตลาดแบบขาดลอยเลยก็คือเบียร์ค่ะ เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตามมาห่างๆด้วยเหล้าขาว หรือเหล้ากลั่นของชุมชน แล้วก็เป็นพวกเหล้าสีตามลำดับค่ะ ส่วนข้อมูลของคนดื่มเนี่ยก็มีความคล้ายกับคนสูบในบางมุมนะคะ คืออายุเฉลี่ยที่เริ่มดื่มครั้งแรกก็ใกล้ๆกัน คือประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี และกลุ่มใหญ่ที่สุดก็ยังเป็นกลุ่มที่มีการศึกษาระดับประถมหรือต่ำกว่าเหมือนกัน แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ผู้ชายจะเริ่มดื่มเร็วกว่าผู้หญิงอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพรวมกันบ้างนะคะ ลองเอาเรื่องราวของทั้งสองฝั่งเนี่ยมาวางเทียบกัน เพื่อที่จะได้เข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ของมัน ข้อสรุปสำคัญจากรายงานนี้เนี่ยมันช่วยอธิบายได้ดีเลยค่ะว่าทำไมสองเทรนด์นี้มันถึงสวนทางกัน คือเรื่องของการสูบบุหรี่เนี่ยมันลดลงได้ เพราะว่านโยบายภาครัฐที่ทำมาอย่างจริงจังและต่อเนื่อง แต่ในทางกลับกัน การดื่มที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะปัจจัยทางสังคมที่มันเปลี่ยนไป รวมถึงเรื่องการตลาดของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ที่ทุกวันนี้มันเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นมากๆ สไลด์นี้สรุปทุกอย่างให้เห็นแบบชัดๆในหน้าเดียวเลยค่ะแนวโน้มที่สวนทางกันจำนวนคนที่ต่างกันเยอะมากแล้วก็ปัจจัยเบื้องหลังที่ขับเคลื่อนสองเรื่องนี้ซึ่งมันไม่เหมือนกันเลย และสุดท้ายก็มาถึงคำถามสำคัญที่รายงานฉบับนี้ทิ้งไว้ให้พวกเราต้องกลับไปคิดกันต่อค่ะว่า ในเมื่อนโยบายเรื่องหนึ่งมันประสบความสำเร็จอย่างดีเลยแต่อีกเรื่องหนึ่งกลับน่าเป็นห่วงขึ้นเรื่อยๆนี่คือความท้าทายครั้งใหญ่เลยนะคะสำหรับอนาคตด้านสาธารณสุขของประเทศไทยว่าเราจะเอาบทเรียนจากความสำเร็จในการลดการสูบบุหรี่เนี่ยมาปรับใช้เพื่อรับมือกับปัญหาการดื่มที่มันกำลังเพิ่มขึ้นนี้ได้อย่างไรค่ะ
ร้อยเรื่องน่ารู้กับ เอฟ เอ็ม ร้อย รู้เท่าทัน พิษภัยเหล้า พนัน บุหรี่ไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย